ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเที่ยวลุยธรรมชาติ จุดที่ผมจะลงไปนี้คือน้ำตกนพรัตน์ธารานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำตก อยู่บนเส้นทาง ที่เที่ยวของเขาใหญ่นะครับ นี่ก็คือน้ำตกนพรัตน์ธารานะครับ อยู่บนเส้นทางท่องเที่ยวอุทยานชาติเขาใหญ่ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ของใหญ่ของจริงรอดูน้ำตกเหวนรกนะครับถัดจากนี้ไปเดี๋ยวรอชม ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อันนี้เป็นเส้นทางลัดได้ด้วยนะครับ แต่ก็เสียค่าผ่านทางเพราะผ่านอุทยาน มาครับผมจะพา ลงไปชมน้ำตก นพรัตน์ธารานะครับ นะทางลงน้ำตก จะจะพาไปดู ว่าสวยงามขนาดไหนครับ เพราะว่า เป็นเส้นทางผ่านทางท่องเที่ยวครับ เป็น น้ำตกอีกแห่งเดี๋ยวจะพาลงไปชมข้างล่างนะครับ ว่าสวยงาม สวยงามไหม สำหรับทางลงก็จะออกแนว กวนๆลุยๆลุยๆอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูใกล้น้ำตกเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปชมน้ำตก ว่าสวยงาม ไหมครับ น้ำตกนพรัตน์ธารานะครับ ชื่อของเขา นี่ครับ ก็เป็นน้ำตกไม่ใหญ่มากนะ อ่าผมจะไม่ปิดกล้องนะครับ จะให้ ดูทางลงว่าเป็นยังไง <laughs> ดูทางลงตรงนี้ครับพี่น้อง <laughs> เขาไม่ได้ทำอะไรไว้ให้นะครับโอ้แต่มียุงนะฮะ ขนาดเดินยุงยังกัดแบบแสบเจ็บๆเลย ค่อยๆลงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลื่นนะ เป็นน้ำตกเล็กๆนะ เหมาะสำหรับ อะไรครับ นั่งกินข้าวมาดูผีเสื้อฮะ ระหว่างทาง ที่ไป เที่ยวเขาใหญ่ก็มี ให้เห็นครับน้ำตก เล็กๆ กลางเขาอู้แต่ยุงเยอะครับกลางวันยุงยังเยอะขนาดนี้เลยเหรอ น้ำตกนพรัตน์ธาราครับ เป็นน้ำตกไม่ใหญ่มาก สวยงามอยู่ โอ้ยลืม น้ำตกนพรัตน์ธาราครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ ก็เล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากมีฝนตกน้ำก็อาจจะเยอะ เท่าที่ดูเดี๋ยวผมจะพาเดินดู แต่คงจะไม่ไปไกลเยอะกว่านั้นนะครับ ก็ไม่ใหญ่มาก เป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากครับ แต่น่าเล่นน้ำ ผมจะลองดูนะมันจะเย็นขนาดไหน <laughs> โอ้ยน่าเล่นน้ำครับ ไม่มีป่า โอ้ยน่าเล่นน้ำฮะ น้ำเย็นดี <laughs> น้ำเย็นหลาย น้ำตกนพรัตน์ธารา อยู่ซีกอีกส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ เส้นทางผ่าน เป็นน้ำตกเล็กๆนะ ก่อนกลับมา ให้ดูบรรยากาศครับของน้ำตก นพรัตน์ ธาราชื่อน้ำตกอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณนั้น บนเส้นทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จุดจอดรถนี้ เพื่อลงไปชมน้ำตก ธารารัตนาครับ ผมเรียกว่า นพรัตน์ธารา ครับเส้นทางการ เที่ยวบนเขาใหญ่ มี ปุ่มบอกว่าถ้าเจอช้าง ให้กดสีเหลืองนะครับ อุบัติเหตุให้กดสีแดงครับ แล้วก็ ถ้า ถ้าเป็น รถเสียให้กดสีฟ้า สีแดงอุบัติเหตุ สีเหลืองคือเจอช้างครับ นะครับ บนเส้นทางท่องเที่ยวบนเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไป ไปต่อครับ ไปดูของใหญ่น้ำตก เหวนรก